สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับป้าจุ๊บ ชาแนลอีก ครั้งนะคะ ในรอบเช้าช่วงเช้าของวันที่สิบ ตอนนี้ก็เวลาตีห้าสิบห้า พอมีเวลาก็ขอทำคลิปบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะว่าช่วงกลางวัน ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคุยด้วยสักเท่าไหร่ต้องทำงาน ทุกอย่าง แทนเจ้านาย อยากจะบอกเพื่อนๆว่า อะไรก็ตาม ที่มันเป็นความสุขของเรา มันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ทำไปเลยนะคะทุกคน ชีวิตคนเรามันสั้น เราทำแล้วเรามีความสุข ทำไปเลย อย่างป้าเนี่ยป้าหาหมอหาฝรั่ง ป้าก็คิดว่ามันไม่ได้เดือดร้อนใคร ถึงแม้ว่าป้าจะอายุมากแล้ว แล้วมันก็ไม่ใช่ความผิด มันไม่ได้เป็น อะไรที่เราทำไปได้ มันเราทำ เราทำได้ เราคิดว่าเรา เรายังพอจะไปได้
เกลือกกลั้วกับอาสมของฉัน
ก็เลยต้องลงมือ ลงมือทำ ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆ มันไม่ลอยมาหาเรานะคะเพื่อนๆ เราต้องดิ้นรนหาเอาเอง ไม่ว่า จะอะไรก็ตาม ถ้าเราไม่ลงมือทำ มันไม่มีทางที่จะพบจะเจอประสบผลสำเร็จแน่นอน อยากมั่งอยากมีอยากร่ำอยากรวยเหมือนคนอื่นเขา ต้องลงมือทำค่ะ เนาะ เพื่อนๆว่าไหมคะ ป้าก็จะ
ตอนเย็นกินเหล้า
จะรอดูว่าสิ่งที่ป้าตามหานี่มัน จะประสบผลสำเร็จไหม แต่เท่าที่คุยกันมาสามเดือนเต็ม มันก็ไปได้สวยนะคะเพื่อนๆ กำลังดีเลย
สีกาชื่อว่าเจ๊ติ๋มนะคะ
ป้าเจอลุงเขาทางเว็บไซต์หาคู่ ไทยคิวปิด ลองเข้าไปดูนะคะเพื่อนๆ
ช่วยเจ๊ติ๋มตั้งร้านค่ะเป็นพระจะออกไปช่วยตั้งร้านนะคะพอเห็นกล้องวงจรปิดก็ถอด
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช้ผ้าปิดกล้องบ้าง
มันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆ
บอกจะเอาปืนมายิงพระลูกวัดที่เอากล้อง
ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบผลสำเร็จในการ เดินสายฝอนะคะ
ในจีวร
สำหรับคลิปนี้ป้าจุ๊บขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันขอให้ทุกคน พบเจอแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกอย่างนะคะทุกคน
ใช่ค่ะแต่ว่าสองคนเนี่ยบอกว่ารู้จักกันมานานแล้วนะคะรู้จักกันมาสิบยี่สิบปีแล้วค่ะก็นับถือกันเหมือนญาติ
ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
มาช่วยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็แค่เสาร์อาทิตย์
บายค่ะ